ขึ้น แม่ไม่ไปแล้วนะ
เออ
<chuckles> อย่างเงี้ย
คุณยายน่ารัก
ใช่ แม่ไม่ไปแล้วนะค่ะ ดูคลิปที่เล่นกับจ๊ะจ๋าสิ เยอะแยะเลย
ใช่ใช่
ใส่
เออ
น้องน้องน้องระดา
แว่นใส่วิก
อืม
ลง
กัน
อืม จ๋ามันชวนคุณยายเล่นต่าง ๆ นานาสารพัด อืม
<chuckles>
ใช่ คุณยายเขาก็เล่น เขาก็เป็นคน
อารมณ์ดีนะ
เขาเป็นคนอารมณ์ดี แล้วเขาเป็นคนชอบ ชอบเล่น ชอบเนี่ยค่ะ ก็ จ๋าก็คิดถึงคุณยายมากที่สุด
หนูขออนุญาตทวนได้ไหมครับว่าคุณยายมีลูกสองคน
มีลูก สอง คน
คืออาจารย์
อาจารย์แดง
ค่ะ
แดง
กับอา
อาจารย์แดงที่ไม่มีลูกต่อไป
พี่ดอน ค่ะ
แล้วก็พี่โจ
พี่โจ
พี่โจก็มีลูก สอง คนคือจ๊ะจ๋ากับเจเจ
ค่ะ ค่ะอ่
อ่า
เจเจ
า
คือ เอ่อ แดน พุดพยุง ที่ไปเล่นละครเรื่องกล้าทะเลที่เพิ่งจบไปอะค่ะ
ค่ะ อ่า
นั่นน่ะเจเจ
ค่ะ
เป็น เป็นหลานอีกคนหนึ่ง
อ่าฮะ แล้วก็จ๊ะจ๋า
มาจ้ามา
จ๊ะจ๋ามีลูกกี่คนอ่า
ส่งให้นะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
อะไรนะคะ
เอาตรงไหน
อาจารย์
อ๋อกระทบก้าวหนึ่งค่ะ
อ๋ออาจารย์เหยียบมานิด
อ๋อ
นิดเดียวโอเค
ไม่ใช่ อยากจะบังเขา ให้เขาบัง
<chuckles>
<chuckles>
อ่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์คะวันนี้ค่ะอยากให้อาจารย์พูดถึง
ไม่อยู่นะ คุณแม่
คุณยายว่าแบบอาการป่วยก่อนหน้าเนี้ยค่ะก่อนที่จะสิ้นใจอะไรเงี้ยคุณยายป่วยเป็นอะไรคะอาจารย์
คุณยายป่วยเป็นปอดอักเสบนะคะ ก็เป็นมานานแล้ว นับได้น่าจะเป็น สิบ ปี ตั้งแต่อาการน้อย ๆ จนกระทั่ง จนกระทั่งถึงช่วงหลัง ๆ เนี่ยค่ะ อาการก็เป็นมากขึ้น เป็นมากขึ้นแล้วก็ ส่งโรงพยา พยาบาลทุกครั้ง
ค่ะ
บางครั้งก็ โอ้โฮ นึกว่าจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว แต่คุณยายก็กลับจนได้นะคะ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ย มันก็ อาการก็หนักขึ้น แต่คุณยายก็ไปสบายนะคะ เป็นเหมือนหลับ พอ พอป้าเนี่ยอยู่กับคุณยายจนวินาทีสุดท้าย คุณยายก็ค่อย ๆ หายใจแผ่วลง แผ่วลง จนกระทั่งหยุดน่ะค่ะ
อืมในวาระสุดท้ายอะค่ะก็คืออาการของคุณยายหมายความว่าคุณยายก็สู้มาตลอดใช่ไหมคะ
โอ้โฮ นี่เป็นฮึดสู้มาก สู้ทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ ต หนักที่สุดไปโรงพยาบาลก็กลับบ้านได้ทุกครั้ง
อืม
นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็เหมือนกับ ก็ดูว่าไม่อยากให้คุณยายทรมานต่อไปอะ เพราะมันทรมานมากในในกระบวนการรักษานะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ค่อย ๆ ปล่อยให้ ให้ ให้คุณยายไปอย่างสงบอะค่ะ
อืม
ครั้งครั้ง
เห็นว่า
เพราะ
ครั้งล่าสุดเข้าโรงพยาบาลใช้เวลานานไหมคะ
สิบสี่ วัน
อื
ค่ะ
มอืม
สี่ วัน แล้ววันสุดท้ายที่คุณยายจะเสีย คุณยายเสีย สามทุ่ม แต่วันนั้นทั้งวันเนี่ยคุณยายยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับหมอ แล้วหมอก็บอกว่าคุณยายกลับบ้านได้แล้ววันศุกร์ วันนั้นเป็นวันพุธ
ค่ะ
คุณยายก็บอกกลับบ้านได้แล้ว คุณยายก็ โอ้โฮ ดีใจได้กลับบ้าน แต่คืนนั้นน่ะค่ะ คืนนั้นคุณยายก็
ไป
ตัดสินใจ ไม่กลับบ้าน <chuckles> แล้วก็ไม่อยู่
อืม
ไม่อยู่ใน ใน ในโลกนี้แล้ว ก็ไป ไปเลย ตัดสินใจไปเลย
เรื่องเรื่องเรื่องสุดท้ายที่คุยกันก่อนคุณยายหลับไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุยกันเรื่องอะไรคะอาจารย์
ไม่ได้คุยค่ะ ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่คุยเลย
ค่ะ ไม่ได้คุย
อืม
วันนั้นป้าไม่ ไม่ ไม่ได้อยู่ กลับมา ป้าไปออกไปธุระข้างนอก มีคนเลี้ยงเขาไปอยู่
ค่ะ
แต่คนเลี้ยงเขาบอกคุณยายคุยกับเขามากเลย อยากกินน้ำ น้ำหวานนะแล้วก็คุยเรื่องต่าง
อืม
ๆ ที่เขา เขาอยู่ด้วยกันน่ะค่ะ เพราะคนเลี้ยงนี่ใกล้ชิดคุณยายมาก
ค่ะ
แล้วอยู่กันตลอดเวลา
อืม
แสดง
ป้าว่าคุณยายอะรักคนเลี้ยงมากกว่าป้าอีก เพราะเห็นป้าเนี่ยหน้าเขาเฉย ๆ เขาไม่ยิ้มแย้ม
อืม
แต่ถ้าเห็นฝนเนี่ย โอ้โฮ ยิ้มตาเนี่ยใส มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีทุกครั้งอืม
เห็นเมื่อกี้เล่าให้ฟังความน่ารักของคุณยายคือ อา เวลาคุณหมอให้ยาก็ อาไม่ไปแล้ว
อืม อืม
ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ เอ่อ อยู่บ้านค่ะ เวลาไม่สบายมาก ๆ เนี่ย มัก คือโรคปอดนี่มันสบายแถวนี้ ใช่ไหมคะ ก็จะทำมือ ส ไม่สบายแถวนี้ แล้วก็บอกแดง แม่อยากไปแล้ว แม่ไม่อยากอยู่ให้แม่ไปเถอะ
อืม
พอไม่สบายอย่างงี้เราก็มียา พอเราให้ยาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย แม่ไม่ไปแล้วนะอืม
อื ม อืม นี่คือความอารมณ์ดีของคุณยาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อือฮึ
แล้วจ๊ะจ๋าเป็นไง
อืม
ค่ะ
คะกับคุณย่า
อืม
ก็ <chuckles>
ได้ไปดูแลได้ไปแบบช่วงเวลาสุดท้ายของคุณย่าเจอกันบ่อยไหม?
ที่ จริง ๆ ก่อนหน้าเนี้ยทาง คุณ คุณย่าเข้าโรงพยาบาล สิบสี่ วัน ใช่ไหมคะ จ๋าก็ไปหาทุกวันเลย แล้วก็ไปอยู่ด้วย
อืม จ๊ะจ๋านี่เป็นหลานรักนะคะ คุณย่า คุณย่าก็ใกล้ชิดจ๊ะจ๋ามาตั้งแต่เขาเกิดเนี่ย ก็เป็นหลานรัก แล้วก็ ก็คงสนุกสนานกับจ๊ะจ๋า เวลาจ๊ะจ๋าไปชวนเล่นชวนคุย ค่ะ ถ้าอยู่กับป้าอยู่กับคนเลี้ยงเนี่ยชีวิตคุณย่าก็เงียบเหงานะก็จะ
อืม อืม
จะพอนี่ไปก็จะสดชื่นขึ้นค่ะ
อืม ซึ่งจ๊ะจ๋าก็ไปหาทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ?
ทุกอาทิตย์ค่ะ ไม่เคยขาดเลยทุกอาทิตย์
อืม อือฮึอืม
ส่วนใหญ่เวลาเจอกันเราชอบชวนคุณย่าทำอะไรคะ?
ชวน
ทุกอย่างเลยค่ะ
ถ่ายคอนเทนต์
เออ
ถ่ายคอนเทนต์ก็เต้นบ้าง
เออ
ร้องเพลงบ้าง ใช่ค่ะ ก็คุณย่า
อืม
คุณย่าดูมีความสุขที่ได้ทำ ก็เลยชวนคุณย่าเล่น ใช่ค่ะ
เราเองได้เอารอยสักไปให้คุณย่าดู
อืม
ซึ่งเป็นรูปดาวที่คุณย่า
ใช่ค่ะ ใช่
วาด
อืมๆ
เป็น เป็นรอยสักที่คุณย่าวาด แต่ว่าตอนนั้นคุณย่าน่าจะเริ่มมีอาการป่วยนิดหนึ่ง ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจรอยสักเท่าไรค่ะ ใช่ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าดีแล้วที่คุณย่าได้เห็นก่อนที่คุณย่าจะจากไปค่ะ
อ๋อ ให้คุณย่าดูเหรอ
คำว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุณย่าเห็น เออแล้วแล้วดาว
เห็นคุณย่าบอกคุณย่าบอกสวย
อ
เอออืม
<chuckles>
ืมอืม
คำว่าเป็นหลานรักของคุณย่าอะค่ะ
อืม
มันมีคุณค่ากับแบบความรู้สึกเรายังไงบ้าง?
ก็ พูดถึงคุณค่าก็
อืม เขารักกันมาก คุณย่ารักกันมาก รักจ๊ะจ๋ามาก มีคุณค่ามาก คุณย่าให้ตังค์ทีไรจ๊ะจ๋าเอาทุกครั้ง
ไม่แต่ว่าตอนตอนพอพอจ๋าเริ่มทำงานได้จ๋าก็ให้คุณย่าคืน
เออ อ
เออให้คุณย่าให้ค่ะ
บ้างค่ะ ใช่
า
จ๊ะจ๋าเขาให้ค่าอะไรต่ออะไรของคุณย่า
อืม
แต่ว่าคุณย่าให้ตังค์จ๊ะจ๋าเอา แต่เจเจไม่เอา
อืม
เจเจเนี่ยจะคืนคุณย่า แล้วก็บางทีฝากจ๊ะจ๋าไป จ๋าก็เก็บไว้เอง
ไม่
ก็ไม่รู้
ก็น้องไม่เอาแต่ว่า
เออ
คุณย่าให้เพราะว่าคุณย่าบอกถ้าไม่เอาย่าจะโกรธก็เลยต้องก็เลยต้องรับไว้ค่ะ
อา จริงๆกับ
รูปดาวนี่ทำไมคุณย่าถึงวาดเป็นรูปดาวนะ
ไม่จริงๆคือจ๋าชื่อแดนดาวแล้วก็
อ๋อ
อยากให้ทุกคนอ่ะเออในครอบครัววาดรูปดาวให้ค่ะแล้วก็คุณย่าเป็นคนแรกที่ได้วาดใช่แล้วแล้วคุณย่าคุณย่าวาดดาวไม่เหมือนกับคนอื่นๆในครอบครัวเลยป้าแดงก็วาดดาวแต่ป้าแดงวาดดาวธรรมดามากเลยค่ะ
อืม อืม
ใช่
คุณย่าวาด โอ้โห อย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ
ขีดไปขีดมาอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เออ แปลกมาก
ม
เป็นดาวที่แปลกมากโอ้แล้วตั้งใจวาดมาก
ใช่แล้ว ตั้งใจวาด
อืม
แล้ววาดสองดวงใช่ไหม
ใช่จริงๆบอกว่าขอหนึ่งดวงแต่คุณย่าเหมือนติดลมค่ะ
แถมให้ อื
กับการเอารอยสักไว้ที่ร่างกายของเราเลยเหมือนกันมันมันแทนยังไงบ้างคะจ๊ะจ๋า
มอืม
จริงๆก็คิดไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะว่าอยากมีอะไรที่ทำให้เรานึกถึงคุณย่าตลอดใช่ก็เลยก็เลยเลือกเลือกเป็นรอยดาวที่คุณย่าวาด
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าให้ช่างสักเออเขาปรับให้นิดนึงค่ะ
อะฮะ
ให้ดูมีความสวยงามมากขึ้นแต่ว่าก็คงคงเดิมคงสไตล์ที่คุณย่าวาดเอาไว้ใช่
อืม
ทุก
อืม
อันนี้ก็คือ
ครั้งที่มองรอยสักก็คือ
นึกถึง
นึกถึง
อยู่ตรงนี้ค่ะ ได้เห็นไหมลูก
อืมอืม
อ๋อ
อืม
ใช่
ตัวอะไรครับ
<chuckles>
อืม
อืม
อันเนี้ยก็เหมือนกับเป็นคุณย่าเนาะอยู่กับเราตลอดเวลารู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดาวดวงอืมดาวดวงนี้
อืม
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 ใช่
ครับ
มีคำสอนอะไรยังไงที่แบบ ที่คุณย่าเคยสอนเรา
แล้วเรายึด
อะไรอย่างเงี้ย แบบ เออนี่แหละเออ
ยึดไว้ ในการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้
อืม
คุณย่าส่วนใหญ่คุณย่าไม่ได้สอนแต่คุณย่าจะชอบปลอบมากกว่าเหมือนคุณย่าจะเป็นคนที่คอยคอยปลอบเวลาเหนื่อยหรือว่าเวลาเครียดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
อือฮึยังไงคะ
อืม
คำพูดไหนที่แบบจำได้เลย
<chuckles> จริงๆคุณย่าไม่ค่อยพูดแต่คุณย่าจะใช้การการกระทำอะค่ะ
อือฮึ
สัมผัสใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
สัมผัสกอด
อ
ใช่ค่ะลูบ
อืมื
ม
หัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ลูบหัวค่ะ
แล้วเหมือนเมื่อกี้นี้เหมือนเราอะกลายเป็นไปนั่งกอดคุณย่าจับคุณย่าแทน
อืม
อืม
อืมความรู้สึกยังไง
ใช่ค่ะ ก็จริงๆก็รู้สึกว่า ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหมายถึงว่าคือจ๋าก็รู้ว่าคุณย่าก็อยู่มานานแล้วแต่ว่าสำหรับจ๋าก็ยังรู้สึกว่าเร็วไปอยากให้คุณย่าได้เห็นความสำเร็จมากกว่านี้อะค่ะใช่
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
มีโอมีโอกาสได้คุยอะไรกับคุณย่าเรื่องสุดท้ายที่เราได้คุยกันได้แบบ
เรื่องสุดท้ายก็ <chuckles> เช็ดตัวให้คุณย่าแล้วก็คุณย่าก็บอกว่าเกาหลังให้ย่าหน่อยค่ะ
เออ อื
คุณย่าชอบ
อืม
ชอบเกา
ชอบให้เกาหลัง
อ
หลังค่ะชอบื
ใช่
ม
ให้เกาหลัง
อืม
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 ถ้าถ้าพูด
ถ้าพูด
พูดถึงงานในวงการบันเทิงล่ะครับคุณย่าเองเขาเขาอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะกลับมาบ้างไหมครับพูดถึงบ้างไหม
โอ้ อยากจะเล่นสิคะ
ค่ะ
อืม
<chuckles> คุณย่าชอบเล่นละครค่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วถ้าเล่นละครที่ป้าเล่นเนี่ย ป้าก็เขียนบทยาวมาก ป้ายังไม่นึกว่าคุณย่าจะเล่นได้นะ อย่างเช่นสายโลหิตเนี่ย
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขียนหลั่งไหล คุณย่าก็เล่นได้ทุกคำ
ค่ะ
อืม
ก็แปลกเก่ง อืมใช่
อืมเขาเขาเขาเวลาเขาอยากเล่นละครเขาจะบ่นว่ายังไงบ้างครับเขาจะพูดยังไงครับ
อ๋อ ก็คุณย่ามีละครติดต่อกันมาตลอดนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ไม่ได้บ่นอะไรค่ะ เพราะก็ ก็ได้รับการวางตัวมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ทุกครั้งที่เขาได้ทำงานละครเองเขาจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นความความสุขหรือว่าแบบ
มีความสุขค่ะ มีความสุข ตั้งใจท่อง
อืม
ท่องบท
อือฮึ
ตอนช่วงหลังที่ความจำไม่ค่อยดีแล้ว
อือ
โอ้ ท่องทั้งวันทั้งคืน บทนี่ถือติดมืออยู่ตลอดเลย
อือ ๆอืม
<laughs>
ท่องตลอด แต่พอไปถึงก็ติดบท
อา
อย่าง
อืม
ใช่แต่
เงี้ยค่ะ
ต้องมีใครช่วยต่อบทไหมคะ
ว่า เออแต่
เออ
แต่ว่ามีมีพี่พี่ทีมงานช่วยค่ะแต่ว่าคุณย่าคือต่อให้จะจำบทไม่ได้แต่
อืม
inner ของความเป็นนักแสดงเขา
อ๋อ
อืม
มามากๆ
มาเต็ม
ใช่
ใช่ค่ะ
อือฮึ
inner มาก่อนเลยบทไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อน
ใช่ บทบอก
อืม
อ่า
สมมุติ
ค่ะ
อา
ถ้าบทบอกเนี่ยไม่ต้องบอกอารมณ์เลย
อืม
ค่ะ
เล่นได้เองเลยค่ะ
อือฮึ
อืม
ทั้งเศร้าทั้งอะไรเนี่ยเล่นได้เอง
อืม
คุณยายเล่นละครไว้เยอะมากเลยมีเรื่องไหนที่แบบอาจารย์รู้สึกว่าอุ้ยชอบจังเลยชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่อ ชอบเรื่องนางทาสที่สุด
อืม
นะคะ แล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องหลงเงาจันทร์
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ป้าเขียนทั้งสองเรื่องนะคะ
อืม
นั่น คุณยายเล่นดี
อืม
ต้องถือว่าเล่นดีนะคะ ว่าใน ในนั้น คือคุณยายท่องบท บทเนี่ย คือละคร เล่นละครเนี่ย ถ้าบทแม่น
ค่ะ
ท่องบทแม่น จะพูดเหมือนเป็นตัวละคร
อืม
จริงๆ คือไม่ต้องพูดแล้วเว้นวรรค เว้นเป็นห้วง เพื่อคิดบท
ค่ะ
บทจะลื่นไหล
จะไหล
จะเป็นตัวละครนั้นจริงๆค่ะ
อืม อ
อืมแล้วคุณ
ืม
คุณยายก็ท่องบทมาก
อืม
ตั้งใจท่องบทมาก ก็บอกจ๊ะจ๋าตลอดเลยว่าต้องทำอะไรให้เหมือนคุณย่านะ
อืม
อ๋อ
อืม
อย่าอย่า
อืม
อย่า
<chuckles>
อย่าไปถึงก็เล่น เล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำ
ค่ะ
อืม
จริงจัง
เป็นคุณครูเลยไหมคะ
อืม
เป็นเป็นคุณครูค่ะช่วงช่วงที่ถ่ายพรหมลิขิตก็ได้
อืม
ค่ะ
คุณย่าเป็นคนช่วย
อ
อ๋อเห
ต่อบทให้
ื
รอ
ใช่ค่ะคุณย่าอยากเป็นนางเอก
มอืม เอ
<laughs>
<laughs> คุณย่าจะเป็นแต่เอ่อพุตานแม่พุตานอย่างเดียวเลย
อ <chuckles>
เออ
ใช่บอกว่าคุณย่าคุณย่าต้องต้องเป็นทุกบทที่ไม่ใช่จ๋านะคุณย่าอ้าวเหรอย่านึกว่าให้ย่าเป็นพุตานอย่างเดียว
อืม เออ
<chuckles>
เท่าที่ฟังนี่คือคุณยายเป็นคนอารมณ์ดีใช่ไหมคะเป็นคน
อย่าง
ใช่ค่ะ
อารมณ์ดีเป็นคนที่
ดีมากไม่เคยโกรธเลย
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่เคยเห็นโกรธเลยค่ะ ถ้าโกรธจัดๆเนี่ย คำที่ที่จะบ่นเนี่ยก็บ้า
อือ
แค่นี้ค่ะไม่เคยไม่เคยโกรธและพูดอะไรที่รุนแรงไปกว่านี้เลย
ๆ ๆ ๆ ๆ
ท่านถือเป็น
ค่ะ
อืม
ศูนย์รวมใจที่ทำให้ลูกหลานได้กลับมาอยู่รวมกันด้วยไหมคะ
ก็ค่ะก็มันก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
หลังหลังจากนี้จะมี
อืม
พิธีเนี่ยค่ะคือพิธีต่างๆ
กำหนดการยังไงต่อ
เสร็จ
จะมีอะไรยัง
ไป
อืม
ไงบ้างคะอาจารย์
ก็สวดสวดพระอภิธรรมห้าคืนนะคะแล้วก็ฌาปนกิจวันต่อมาวันที่วัน
ค่ะ
สิบ
สิบ
ที่เท่าไหร่
สอง
สิบ
สอง
สิบ
นะลูก
สอง
สอง
สิบสอง
อืม
สวดห้าคืนนี้ก็วันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
ก็จำง่ายๆเซเว่นอีเลฟเว่น
ค่ะ
อืม อืม อืม
หลังจากนั้น
แล้วก็
หลังจากนั้น
ก็เอาไปลอยอังคารเลย
ลอยอังคารค่ะ
อืม วางที่ไหนอะไรยังไงคะ?
ลอยอังคารเนี่ยป้าไม่อยากไปลอยในน้ำเค็ม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ลอยในน้ำจืดตรงน่าจะเป็นตรงนนทบุรี
อืม แต่ว่าจริง ๆ คุณยายก็มีแบบเปรย ๆ ไว้
เคยคุณยายบอกว่าใช่ดีกว่าสำคนอื่นนะคะที่เล่าให้ฟังว่าเขาไปลอยเขาไปลอยในน้ำแม่น้ำไม่ลอยในไปทะเลคุณยายบอก
อืม อืม
ค่ะ
เออดี
อืม
ไม่ใช่น้ำเค็ม
อ
เห็นเมื่อืกี้อาจารย์บอกว่าคุณยายไม่มีสั่งเสียอะไรไว้เลยเหมือนคุณยายแบบ
ม
หลับไป
หลับไปค่ะแล้วสั่งเสียเนี่ยก็คง
แล้วก็ไม่มีไม่มีห่วงอะไรแล้วใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะโอ้โหไม่มีห่วงอะไรทุกคนบอกตั้งแต่จ๊ะจ๋าเรียนจบ
อืม
มาแต่ชั้นสุดท้ายนะย่าจะอยู่ถึงตอนนั้นอ่ะจ๊ะจ๋าเรียนจบคุณย่า
อืม
ก็ยังอยู่
คุณยายก็ยังอยู่ไม่ไปไหนอาจารย์จะจะอยู่ถึงจบมหาวิทยาลัยอ่ะจ๊ะจ๋าจบก็ยังอยู่
จบมหาลัย
ค่ะ
จนกระทั่งจบมาตั้งหลายปีแล้วนะคะอ๋อจนถึงเจเจ
เจเจก็จบ
เออก็บอกอ้าวงั้นย่าอยู่ถึงเจเจจบเจเจก็จบแล้ว
ค่ะ
อืม
จบมาสองปีแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม ก็ก็ไม่มีใครที่จะที่จะรอให้จบแล้วค่ะไม่มีเด็กคนไหนไม่มีหลานแล้วก็เลย
หมดห่วง
อื
หมดน่าจะน่าจะนะคะน่า
ม
ค่ะ
จะหมดห่วงแล้ว
อืม อืม
ผลงานของคุณยายที่เล่นละครมาเยอะมากแล้วก็ภาพยนตร์แล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยอะไรเงี้ยคือมีอาจารย์มีความคิดไหมคะว่าเอ้ยเราจะยังไงดีกับผลงานที่ผ่านมาของคุณยายหรือว่าก็อ่ะใครอยากดูย้อนหลังเพื่อคิดถึงอะไรเงี้ยก็ไปดูได้หรือว่าเราจะเอามาทำอะไรไหมคะมีโปรเจกต์อะไรไหมในอนาคต
มีไหมลูก
ยังไม่มีเลย
สำหรับป้าไม่มีค่ะคือก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นว่าจะจะ
ค่ะ
อืม
ต้องมาประมวลมาอะไร
อืม
ก็คงเป็นอยู่ใน
โซเชียล
อยู่ในโซเชียลอยู่ใน ยูทูบ
อืม
ให้คนได้ดูใช่ไหมคะดูได้ใช่ไหมมันมี
อืม
ได้ย้อน
อืมค่ะ
อยู่
หลัง
อ
อืมอืมืค่ะ
มอืม
แต่ว่าเห็นหลายๆคนที่รักคุณย่าก็ทำคลิปไว้อาลัยให้คุณย่ากันเต็มเลยแบบเอาผลงานของคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาซึ่งบางอันจ๋ายังไม่เคยยังไม่เคยได้ดูเลยด้วยซ้ำใช่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวเราจะได้ไปดูด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
อ
อืยากพูดอะไรถึงคุณยายเอ้ยคุณย่าบ้างคะ
มอืม คุณย่าบ้าง
ครั้งสุดท้าย
แล้วจ๋า
อืม
ก็ก็อ่า ไว้เจอกันใหม่นะคะคุณย่าขอให้จ๋าได้เกิดมาเป็นหลานคุณย่าอีกทุกๆชาติไปเลยค่ะรักคุณย่ามากๆ
อืม อืมอาจารย์ล่ะคะ
อาจารย์ล่ะคะมีอะไรพูดถึงคุณยายไหม
ก็คุณย่า เอ่อ คุณแม่ไปสบายนะคะ คือการที่คุณแม่จากโลกนี้ไปเนี่ย ก็มีความรักเสียใจคิดถึง แต่อีกใจหนึ่งก็ คุณแม่ก็พ้นทุกข์ พ้นความทรมานนะคะ เจ็บป่วยก็ไม่ ไม่มีแล้วนะคะ แม่ก็คงมีความสุขอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะ อือฮึ
อืม
ค่ะ
อืม
มีฝันถึงบ้างไหมคะคุณยาย
โอ้ คนเลี้ยงฝันเลยคืนแรก
อื ม ค่ะ
คืนแรกฝันเลย แล้วฝัน อ เหมือนกับที่วันนั้นน่ะ เพราะว่าเขาไปเยี่ยมวันที่คุณย่าเสีย แล้วคุณย่าก็บอกกับฝนบอกว่า "หิวน้ำ อยากกินน้ำหวาน ๆ" ฝันอย่างนั้นเลยค่ะหิว
ค่ะ
อืม
น้ำ อยากกินน้ำหวาน
อืม
ๆ คือ คือฝนเขาคงติดอยู่ในใจเขานะ เขาถึงฝัน
ค่ะ
อืม อือฮึ
แต่สำหรับป้าไม่ฝัน จ๊ะจ๋าฝันไหมลูก?
อืม
ไม่ได้ฝันค่ะ
ไม่ได้ฝัน
อื
แต่เดี๋ยวก็มา
ม <laughs>
ให้มาหาไหมคะ
เออ
คิดว่ายังน่าจะยังนะคะ
เออ
แต่อยากให้มาเหมือนกันนะคะ
อืม
โอเค
จะไม่กลัวค่ะจะไม่กลัว
จะไม่กลัว
เออ
คุณย่าอย่าแกล้งกันแรงนะ
<laughs> อืม
เมื่อกี้เห็นจ๊ะจ๋าลูบแขนคุณย่าใช่ไหมคะตอนอยู่ข้างในได้มี
ค่ะ
อืม
โอกาสคุยอะไรคุณย่าไหมคะตอนนั้น
ก็คุยค่ะจริงๆก็นำทางคุณย่ามาตั้งแต่โรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
อืม ใช่ อืม
ใช่แล้วก็ก็คุยคุยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็บอกคุณย่าว่าตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ชวนคุย
อืม
ชวนคุย
ชวนคุณย่าคุย
อือฮึ
คุยค่ะ คุยกัน
อืม
ไปบ้านทีไรก็ทำคอนเทนต์ พูดคุยกันตลอดต่าง
อืม
ๆ นานา อืม
อืมอืม
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
โอเ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตเลยนะคะมองตรง
อาจารย์คืออัฐิลอยทองคำหมดเลยใช่ไหมคะหรือเก็บมา
ค่ะ
ไม่เก็บไว้
บางส่วน
ไม่เก็บค่ะไม่
ใช่ไหม?อ
ไม่เก็บ
เก็บ
า